กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม NIKKE Goddess of Victory นะครับวันนี้เราจะมาทำการสรุปตัวละครหน้ารีเปิดหาช่วงต้นเกมนะครับ โดยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อมูลช่วง closed beta นะดังนั้นถ้าเกิด Open Beta นะครับผมมีตัวละครตัวไหนอัปเดตขึ้นมานะครับผมนะทางเราก็ทำการสรุปมาอีกทีหนึ่งนะครับนะดังนั้นตัวส่วนนี้ก็ถือว่าเอามาดูกันก่อนละกันนะครับว่าเฮ้ยตัวละครที่น่าเปิดหาช่วงต้นนะครับมีใครบ้างนะครับโดยข้อมูลตัวส่วนนี้ทางเราก็รวบรวมมาจากเว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งจีนนะครับผมหรือทางฝั่งญี่ปุ่นก็ตามนะครับนะโดยรวบรวมนะครับผมแล้วก็สอบถามนะครับผมผู้เล่นที่ได้ทำการทดสอบช่วง closed beta มานะครับและก็สรุปออกมาเป็น tier list ดังต่อไปนี้เลยครับ โดย tier list ของเรานะครับผมนะก็จะแบ่งเป็นระดับระดับออกไปนะครับผมนะมีตั้งแต่ระดับ S A บวก A B C นะครับมาว่ากันไปโดยระดับ S นะครับผมเป็นตัวละครที่เป็นไปได้ควรจะมีติด ID เลยนะ ส่วนระดับ A บวกครับบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเปิดหาตัวละครเหล่านี้ได้แนะนำใส่ปาร์ตี้นะครับผมจะช่วยได้เยอะเลยส่วนระดับ A B C นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ลดหย่อนตามความเหมาะสมไปเรื่อยๆเอาละครับโดยวันนี้เราจะนำเสนอข้อมูลนะครับผมเชิงลึกเลยสำหรับ 6 ตัวละครระดับ S นะครับผมนะมีใครบ้างครับผมมีเอลมานะครับผมอูฟ้านะครับผมสโนไวท์อาริสและก็สกาเลตและก็ตัวของบลิสนะครับผมมีทั้งหมด 6 ตัวละครทีนี้เรามาดูดีกว่านะครับว่า 6 ตัวละครนี้แต่ละตัวทำอะไรได้บ้างครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลนะครับผมของตัวแรกเลยนะครับผมก็คือตัวของ เอลมานะครับนะโดยเอลมาเนี่ย <coughs> เป็นตัวละครระดับ SSR นะครับนะ เป็นธาตุไฟนะครับผมนะอาวุธสังกัด Gatling นะครับไทยสนับสนุนส่วน skill นะครับผมเป็น skill 1นะครับ skill 1คืออะไรนะครับบางท่านจะไม่ทราบนะเกมนี้เวลาเรากดออก skill นะครับผมนะต้องกดไล่ skill นะครับผมก็คือ skill 1 skill 2 skill 3นะครับดังนั้นถ้าเกิดเราจะไม่สามารถกดออกไป skill 3ได้เลยเราต้องกดไล่ skill 1 skill 2 skill 3ไปนะดังนั้นนะครับผมนะ skill 1ก็ถือว่าเป็น skill เปิดของพวกเราเลยก็ว่าได้ครับโดยตัวของเอลมานะครับผมนี่คือ motion ในการยิงนะครับ มาดูในส่วนของ skill ต่างๆของ ตัวเอลมานะครับเป็นปืน Gatling ครับผมบรรจุกระสุน300นัด ใช้เวลาในการ reload 2.5 วินาทีนะครับนะการโจมตีเป็น type ปกติเป็นกระสุนปกตินะส่วน skill ที่1นะครับนะทุกครั้งที่เอลมาโดนโจมตีนะครับผมมีโอกาส 5% ที่ skill 2ครับผมจะทำการ reset cool time นะครับผมนะและก็เช่นเดียวกันทุกๆ 5% นะครับ เมื่อเอลมาโดนโจมตีจะทำการฟื้นฟูนะครับผมนะเพื่อนๆนะครับผมนะ 1.65% นะครับเรียกว่าทุกครั้งที่เอลมาโดนโจมตีเนี่ยมีโอกาสที่จะ heal ปาร์ตี้ได้ตลอด ดังนั้นเนี่ยตัวเอลมาจะถือว่าเป็นสกัด heal ที่คอยช่วยเติมเลือดให้กับปาร์ตี้ได้ดีมากๆนะ ต่อมาครับผมมาส่วนของ skill ที่2นะครับนะเพื่อนของเรานะครับผมที่มีเลือดน้อย 2 ตัวละคร จะได้รับการฟื้นฟูเลือดนะครับผมนะ 6.35% cool time 15 วินะ แต่ว่า cool time ตัวส่วนนี้เนี่ยมันจะไปคล้องจองกับ skill ที่ 1 นะ เพราะว่าถ้าเกิดเอลมาโดนโจมตีปุ๊บเนี่ย skill นี้มีโอกาสที่จะทำการ reset ได้ทันที ดังนั้นเนี่ยเอลมาก็คือไม่ว่าจะเป็น skill ไหนก็ตาม จะเป็น skill เติมเลือดเสมอนะครับผมนะ ดังนั้นการที่หาตัว support เติมเลือดดีๆนะครับผมเอลมานี่คือ top เลยนะครับผมนะในเรื่องของสายเติมเลือดเนี่ยนะ ใครต้องการตัว support ดีๆนะครับผมเอลมาจัดมาได้เลย ส่วนบา skill นะครับผมอันนี้ก็คือ skill ท่าไม้ตายนะครับผมในการกดจะทำการฟื้นฟูให้กับปาร์ตี้นะครับผม 7.17%นะครับนะก็เป็น skill เติมเลือดนะครับผม cool time skill 40 วินะครับนะในส่วนของตัวเอลมานะครับนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมความสามารถโดยรวมของเอลมานะครับผมนะจะเน้นเรื่องการฟื้นฟูหลักๆเลย ซึ่งต้องบอกว่าตัวฮิวดีขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะ ดังนั้นต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวละครที่รับประกันนะครับผมว่าควรมีติด ID แน่นอนฮิวได้ดีมากครับ ตัวละครตัวถัดไปนะครับผมนะตัวอูฟ้านะครับนะตัวนี้ก็หน้าตาออกแนวจีนๆนิดๆนะครับนะเป็นสกัด SR เหมือนกันธาตุไฟนะครับผมเป็น sniper rifle skill นะครับผมเป็น type 2นะ motion action ในการโจมตีนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับผมนะบรรจุกระสุน 6 นัด ช่วงเวลาการ reload 2.33 วินาทีนะครับเป็น type ชาร์จยิงนะครับผมแม้เป็นพวกสายกระสุนชาร์จยิง มาดูในส่วนของ skill ที่1นะครับนะ skill ที่1นะครับนะกระสุนสุดท้ายนะครับผมที่ใช้ในการโจมตีนะครับผมนะ damage ในการชาร์จจะแรงขึ้น 18.93 นะครับผมนะเป็นเวลา 2 วิและความเร็วในการชาร์จ 26.08 นะครับผมเป็นเวลา 2 วิสำหรับบางคนอาจจะสงสัยว่า type ชาร์จคืออะไร sniper เราสามารถกดชาร์จนะครับผมแล้วยิงนะครับและเวลาเรากดชาร์จเนี่ยมันจะ damage แรงกว่าการยิงแบบปกตินะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครกดปล่อยเนี่ยมันจะยิงแบบธรรมดาแต่ถ้าเกิดเรากดนิ้วค้างนะครับผมนะหรือกดเมาส์ค้างตรงจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะทำการซูมและทำการชาร์จ damage นะครับดังนั้นยิ่งเรากดชาร์จลึกเท่าไหร่ damage จะยิ่งแรงขึ้นตัวของอูฟานะครับผมนะเป็นตัวสายชาร์จแต่ต้องบอกว่าชาร์จไวมากนะครับผมนะในเรื่องของ damage แต่ต้องบอกเลยว่าอันนี้สาย sniper เนี่ยมันสำหรับคนที่แม่นจริงนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดใครไม่แม่นก็อาจจะลำบากนะที่แนะนำนะครับผมตัวอูฟาเพราะว่าอูฟามีความสามารถในเรื่องของชาร์จ damage ที่แรงและก็ชาร์จไวเพราะว่าถ้าเกิดเราชาร์จไวเราก็สามารถจะตี damage และก็ ช่วง bullet time อ่ะช่วงที่รีบอ่ะครับผมนะมันก็จะสามารถทำ damage ได้ดี อันนี้คือข้อดีของอูฟานะครับนะ skill ที่2นะครับนะกระสุนสุดท้ายนะครับนะหลังจากยิงกระสุนสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะศัตรูจะติดสถานะ เกราะแตกนะครับผมนะก็คือพลังป้องกันลดลงนะครับผมเป็นเวลา 5 วินะครับนะ ก็อย่างที่ทราบนะครับนะว่า skill แรกครับผมนะชาร์จไวนะครับผมชาร์จไว damage แรงด้วย และก็หลังจากยิงไปแล้วฝั่งข้ามจะติดสถานะลดเกราะด้วยนะก็ทำให้พวกเราสามารถจะกระทืบได้สวยๆได้ก็ถือว่าปีตัวละครครบเครื่องด้วยตัวเดียว damage แรงลดเกราะด้วยนะครับนะส่วน burst skill นะครับนะก็จะทำการโจมตีศัตรู1ตัวไอ้10 ตัวนะครับผมที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับผมเล็งเป้าหมายศัตรูสูงสุดนะด้วยความเสียหายนะครับนะก็ 24.3% นะครับนะและก็ติดสถานะเกราะแตกด้วยเป็นเวลา 15 วิ และขณะเดียวกันเพิ่ม critical นะครับผมให้กับปาร์ตี้ 3.03% นะครับผมเป็นเวลา 15 วิ ก็เรียกว่าครบเครื่องนะครับผมนะโจมตีศัตรูนะครับผมลดเกราะและก็เช่นเดียวกันเพิ่ม cri ให้กับปาร์ตี้นะครับนะก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่ดีมากอีกตัวหนึ่ง ตัวถัดไปนะครับสโนไวท์นะครับนะตัวถัดไปก็เป็นสโนไวท์นะครับนะเป็นตัวละคร SR นะครับนะเป็น sniper rifle เช่นเดียวกันนะเป็น skill 3นะครับนะและคนพากย์ก็คือคุณมาโอครับโอ้โหเรียกว่า เปโกลินปิ้นคอน <laughs> มาโผล่ตรงนี้ด้วยนะครับนะอ่ะมาดูในส่วนของ action motion กันหน่อยดีกว่านะครับผมก็ motion ก็จะประมาณนี้นะ ต้องบอกว่า บรรจุกระสุน 60 นัด reload 1.5 วินะครับผมเป็นกระสุนธรรมดานะ skill ที่ 1 นะครับนะก็คือทำการโจมตีปกติครบ 30 ครั้งนะครับผมนะก็จะทำการสร้างความเสียหาย 103.5% นะครับนะและเช่นเดียวกันนะครับผมนะเมื่อทำการโจมตีเสร็จปุ๊บเนี่ยทางเราจะได้รับ buff นะครับผม 15.52% เป็นเวลา 5 วิ เอาง่ายคือยิงปุ๊บเนี่ยทำ damage ซ้ำแล้วก็ buff เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มอีกทีหนึ่งด้วยนะ แน่นอนว่ายิงแป๊บเดียวก็ครบแล้ว 30 นัดนะครับไอ้พวก skill พวกนี้เนี่ยทำงานง่ายนะแป๊บๆก็ติดแล้วนะ พวกนี้คือพวกเรียกไอ้พวก skill ประมาณเนี้ยเล่นง่ายครับนะเล่นง่าย ถัดมาครับผม skill ที่2นะครับนะทำการโจมตีบริเวณกว้างนะครับผมความเสียหาย 103.24% นะและถ้าเกิดใช้ skill นี้ติดช่วงตอน full burst นะครับนะก็จะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มครับผมก็คือเราจะตี critical นะครับผมเพิ่มเป็นเวลา 10 วิ cool time skill 15 วินะ ต่อไปครับผม burst skill นะครับผมเราจะทำการเปลี่ยนอาวุธนะครับผมเปลี่ยนอาวุธเลยเรียกเดโดเบียมาติดหลังแหละหลักๆเพราะว่าน้องแกมีอาวุธ 2 อย่างนะตัวของสโนไวท์นะครับผมก็คือตอนแรกก็คือใช้ปืนปกติปืนพกแต่ถ้าเกิดกด burst skill ขึ้นมาปุ๊บน้องแกจะเอาปืนเก็บแล้วก็เรียกเดโดเบียมนะครับผมนะเรียกคลังแสงมาติดหลังแล้วก็ทำการโจมตีโดยแน่นอนครับผมนะ skill นี้ครับผมนะก็จะเป็นชาร์จนะครับผมใช้เวลา 5 วินะครับผมนะก็คือใช้เวลาในการชาร์จ 5 วิ ดังนั้นนะครับผมนะจะสร้างความเสียหาย200นะครับผม 48.77% นะครับนะและถ้าเกิด full burst damage นะครับผมเพิ่มขึ้นถึง 1,000 นะครับนะกระสุนมีดอกเดียวจบเลยนะครับนะพอตีเสร็จปุ๊บก็กลับมาเป็นร่างปกตินะพูดง่ายก็คือตุ้มเดียวจบนะครับผมสำหรับตัวของสโนไวท์นะครับนะเป็นสายที่เรียกว่า damage ก็ได้นะครับผม skill ก็โหดด้วยนะคุณภาพนักพากย์ก็สุดยอดนะครับนะคือตัวทุกอย่างเลยครับนะตัวสโนไวท์นะครับนะแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับนะ เนี่ยตอนแรกก็ใช้ปืนปกติแหละครับแต่พอเปลี่ยนเป็น full burst ขึ้นมาก็ใช้แพ็คหลังเนี่ยยิงแทนนะครับ ต่อไปครับผมนะตัวถัดไปครับผมก็คือหนูอาริสนะครับนะตอนแรกตัวละครตัวนี้ผมคิดว่าไม่เก่งนะเพราะว่าทางสื่อของทางฝั่ง Japan นะครับผมนะให้คะแนนค่อนข้างจะต่ำแต่พอไปดูอีกเจ้าหนึ่งครับผมนะเขาให้เหตุผลมาเขาให้คะแนนตัวละครตัวนี้สูงมากนะครับนะและก็มีเจ้าอื่นครับผมให้ตัวละครตัวนี้สูงตามเหมือนกันมันขัดแย้งแหละหลักๆเลยนะแต่เราก็ลองอ่านจากความคิดเห็นแล้วผมคิดว่าเฮ้ยมันเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะดังนั้นจึงมาแนะนำนะครับว่าตัวอลิสเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งอีกตัวหนึ่งเลยแหละนะเป็น SSR นะครับผมธาตุไฟนะครับผมนะเป็น sniper rifle เช่นเดียวกัน type 3นะครับผมกระสุน3นะ action นะครับผมต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ motion สวยมากอีกตัวละครหนึ่งเลยนะ โอเคนะครับเป็น shotgun นะครับไอเป็น sniper rifle นะครับผมยิง6นัดใช้เวลานะครับผม2วินะครับผมเป็นกระสุน type charge เช่นเดียวกัน มาดูกันนะครับช่วง full burst นะครับผมนะ ถ้าเกิดอยู่ในช่วง full burst time นะครับผมนะก็ทำการโจมตีเดี๋ยวต้องบอกว่า buff เพื่อนนะครับผมนะให้กับเพื่อนๆ2คนนะครับผมให้ชาร์จไวขึ้น แล้วก็ ชาร์จ damage แรงขึ้นนะครับนะก็เรียกว่างานนี้ก็เป็นพวกสาย sniper หลักๆเลยเพิ่มนะครับนะตัวละครที่มีพลังตีสูงสุดนะครับผมของเรา2คนนะครับนะก็จะทำการชาร์จนะครับผมไวขึ้น ก็โอเคนะครับนะ ชาร์จขึ้นแล้วก็ damage แรงขึ้นนะอันนี้เป็น skill passive ที่ดีมากๆและเป็นสาเหตุสำคัญนะครับผมที่ทำให้อลิสนะครับผมติด top tier เลยเมื่อตัวอลิสนะครับผมนะมี เลือดนะครับผมมากกว่า 80% ขึ้นไปนะครับผมนะก็จะเป็นการโจมตีแบบพิเศษนะครับนะและถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า 80% ลงมาเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับทุกๆการโจมตีของอลิสนะครับผมจะทำการฟื้นฟูตัวเองนะครับผม 4.29 นะครับผมนะเอาง่ายก็คือถ้าเลือดมากก็จะเปลี่ยนกระปืนนะครับผมเป็นการโจมตีแบบพิเศษอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดเลือดต่ำมากการโจมตีของอลิสจะทำการฟื้นฟูเติมเลือดตัวเองเสมอ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะเพราะว่าดูแลรักษาตัวเองได้นะครับนะ ถัดมานะครับผม burst skill นะครับนะก็คือความเร็วในการชาร์จนะครับผมนะจะไวขึ้นแล้วก็เป็นเวลา10วิแล้วก็เพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีพร้อมๆกันดังนั้นสำหรับตัวละครตัวนี้ก็คือยิงได้ชาร์จได้นะครับนะแล้วก็เอาตัวเองรอดได้นะครับผมนะเป็นตัวละครที่ถือว่าอีกตัวละครหนึ่งที่หลายๆคนเขาเชียร์นะครับนะ sniper แหละหลักๆเลยนะครับหน้าตาน้องก็น่ารักดีนะ อีกตัวหนึ่งครับผมตัวถัดไปนะครับนะก็เป็นตัวของ สกาเลตนะครับนะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ สื่อหลายๆคนค่อนข้างจะให้คะแนนตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะสูงมากนะครับแต่อ่าน skill ดูแล้วก็โอเคน่าจะสูงแหละนะหลักๆเลย ก็เป็นโจมตี type สายฟ้านะครับผมนะเป็นไรเฟิลกับ skill 3นะครับนะ นะครับผม skill 3นะครับสกาเลตนะครับนะ ก็ ทำการโจมตีนะครับผมนะกระสุน20นัด reload 2.30 วินะครับผมเป็นกระสุนปกติ เมื่อทำการโจมตีปกติครบ10ครั้งนะครับผมนะตัวสกาเลตนะครับผมจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 8.11% นะครับผมเป็นเวลา5วิ แล้วก็ทำการนะครับผมลดเลือดตัวเอง 2.03 นะครับนะก็คือ buff แล้วก็ลดเลือดตัวเองด้วยนะ ถัดมานะครับผม skill ที่2นะครับนะ เมื่อทำการโดนยิงครับผมมีโอกาส 30% นะครับผมนะที่จะทำการโจมตีนะครับผม103% นะครับ damage และถ้าเกิดเลือดเราต่ำกว่า 60% นะครับผมนะอัตราการติด critical นะครับผมก็จะสูงขึ้น แล้วก็ถัดมานะครับผม burst skill นะครับถ้าเลือดเราต่ำกว่า 50% นะครับผมจะได้รับ critical นะครับผมเพิ่มขึ้น 11.35 เป็นเวลา 10 วิแล้วก็ทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดครับแต่ damage เป็น 82.22% นะ <coughs> สำหรับตัวของสกาเลตก็จะเป็นตัวที่ยอมเสียเลือดเพื่อแลกในเรื่องของ damage นะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ เล่นง่ายนะครับผม damage ดีด้วยนะ แป๊บๆก็ยิงแป๊บๆก็เสร็จแล้วนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยคือแป๊บเดียวรู้สึกตัวครับผมพลังโจมตีสกาเลตก็จะได้รับ buff ตรงส่วนนี้เรื่อยๆนะแต่เลือดเราก็หายไวเหมือนกันตรงส่วนนี้ โอเคนะครับอีกตัวหนึ่งครับผมตัวถัดไปนะครับผมบริตนะครับผมนะสำหรับตัวของบริตนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่สวยนะครับผมนะและก็ ขายไม่ตรงกับชาวบ้านนะครับนะสำหรับตัวของบริตนะครับผมนะก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับผมเป็นไรเฟิลนะครับนะเป็น skill 3 motion การโจมตีนะครับนะเดี๋ยวดูก็รู้ครับผมว่าขายไม่เหมือนชาวบ้านเขา <laughs> เป็นกระสุน60นัดนะครับผม reload 1.3 วินะครับผมเป็นกระสุนปกติ skill ที่1นะครับเมื่อทำการโจมตีกระสุนปกติครบ30ครั้งนะครับผมจะทำการลดพลังป้องกันศัตรูเป็นเวลา10วิ skill ที่2ครับนะ ตัวละคร1ตัวครับผมที่มีพลังป้องกันสูงสุดฝ่ายตรงข้ามโดนลดพลังป้องกันนะครับนะ 24.96 วินะครับนะ และก็สุดท้ายนะครับผมบาสกิลครับตัวละคร1ตัวที่มีพลังป้องกันสูงสุดฝ่ายตรงข้ามนะครับผมจะโดน damage นะครับผมนะ 678.6 นะครับผมแล้วก็ ไม่สนพลังป้องกัน 50% ก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่เน้นในเรื่องของการลดเกราะเป็นว่าเล่นนะครับผมนะเอาไว้ชนบอสได้ดีมากเวลาเราไปตีกับบอสตัวไหนขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถใช้บริดนะครับผมนะเป็นตัวลดเกราะบอสนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายได้ดีมากนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัวนะครับผมที่น่าสนใจนะครับผมนะที่มาแนะนำ6ตัวละครแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะดูตัวละครตัวอื่นนะครับผมนะก็มีประมาณทีนี้ตัวส่วนนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่นะครับผมนะอีกทีหนึ่งก็คือสาย heal นะครับผมสาย sniper นะครับผมนะสาย skill หนึ่งพวกนี้นะครับมีตัวละครตัวไหนบ้างต้องบอกว่าเกมนี้ค่อนข้างจะมีรูปแบบการจัดทีมที่ สบายครับผมนะหลากหลายครับผมนะตามความเหมาะสมหรือความถนัดของคนเล่นนะครับดังนั้นถ้าเกิดสมมติใครที่ไม่ถนัดสาย sniper นะครับผมนะก็อาจจะไปเล่นอย่างอื่นแทนก็ได้นะเพราะว่าถึงแม้จะเป็นตัวละครระดับ S แต่ถ้าเกิดเราใช้ปืนไม่คล่องมันก็เล่นไม่เก่งนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะไปหนีใช้ไปพวก type ที่มันเล่นง่ายๆครับผมนะพวก machine gun นะครับผม Gatling พวกนี้นะใครที่ยิงไม่แม่นนะครับผมก็อาจจะเล่น type พวกนี้แทนได้แต่ก็ตรงส่วนนี้ก็คือเป็นแค่ความคิดเห็นนะครับผมแล้วก็ข้อมูลในส่วนของช่วง closed beta ถ้าเกิด open beta มีอะไรเปลี่ยนแปลงทางเราจะมารีบนำเสนอทันทีนะครับนะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเจาะลึกนะครับผมนะตัวละคร type แต่ละ type นะครับผมนะว่ามีตัวละครสายไหนบ้างที่น่าสนใจเชิงลึกนะครับวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ